แล้วมีไฟหน้าที่ไม่แยงตาคืออะไร เราไม่รู้ใช่ไหมเรากดไปดูตัว I ครับ ไฟหน้าที่ไม่แยงตา มันก็จะมีภาพขึ้นมาบอกว่าใส่บันไดเพิ่มเพราะว่าต้องการให้แบบมันสะดวกสบายเนี่ยไหมเปิดมาปุ๊บเวลาขึ้นไปเหยียบเวลาเดินขึ้นนะครับเราถอยหลังเองเนี่ยแล้วเราลืมเบรกนะครับรถมันจะเบรกให้เราเองคุณผู้ชมตัวนี้ผมขายรุ่นนี้ไปนะ แล้วแต่งทรงสุลต่านไปเนี่ยมากกว่า 50 คันแล้วเนี่ยสุด 15.5 องศา มีต่ำกว่า 15 ด้วย คันนี้โจทย์คือ Dark นะครับ Darth Vader เน้น Dark เลย แล้วชุดแต่งเป็นชุดแต่ง AKC ให้คุณเปิดใช้ไฟสูงได้โดยปรับลำแสงอัตโนมัติ ไม่แยงตารถที่วิ่งสวนมา หมายความว่าเพื่อให้ความปลอดภัยเราเวลาขับรถแล้วก็เวลาเราขี่ออกนอกเลนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีระบบดึงเข้ามาให้นะที่เขาเรียกว่า lane keeping กับ lane centering นั่นเองนะ สวัสดีครับ ผม Max CAR168 นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับ ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้พามารีวิวรถลูกค้าที่ทำการส่งมอบในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 18 ตุลาคม 2567 นั่นเองนะครับ ราคารถคันนี้เป็นรถ Everest Wildtrak อยู่ที่ 1,937,000 บาทนะคุณผู้ชมนะครับ ไม่รวมชุดแต่งแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะ เดี๋ยวจะพามาดูว่ารถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เบื้องต้นเรามาดูในเรื่องของขุมพลังของรถรุ่นนี้กันก่อนนะครับ ว่าเครื่องยนต์กลไกมันมีอะไรบ้างและในห้องเครื่องมันมีอะไรซ่อนอยู่นอกจากคนที่ขับหลังพวงมาลัยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Everest 2.0 หรือว่าเครื่อง 2,000 นะให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้าแรงบิดที่ 500 เป็นเทอร์โบ 2 ลูกนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับตัวเครื่องของ Ford ปัจจุบันที่มีขายนะครับก็จะมีตัวเครื่อง 2,000 แล้วก็ตัว V6 ที่เป็น 3,000 นั่นเองนะครับเป็นเครื่อง Panther กับตัว Puma ใช่ไหมมีแค่ 2 ตัวนี้แหละนะครับที่ขายอยู่นะครับทีนี้ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 2.0 นะซึ่งถามว่าใช้งานเพียงพอไหมในประเทศไทยในบ้านเราเนี่ยพอแน่นอนนะครับ 2,210 ม้าแรงบิด 500 เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด บอกเลยว่าเหลือๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าต้องการแบบใช้งานวิ่งไปต่างประเทศไปทริปจีนไปไหนไกลๆนะแนะนำเป็นตัว 3,000 นะครับน่าจะจบที่สุดนะครับตัวนี้เป็น electronic brake booster หรือที่เราเรียกว่าเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้เบรกไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าคนที่ไม่คุ้นชินอาจจะไม่ชอบว่ามันจะมีความรู้สึกเหมือนว่ามันแข็งๆนิดนึงนะครับแต่ว่าการทำงานมันเนี่ยข้อดีคือมันทำงานได้ไวตอบสนองไวนะครับแล้วก็ทำงานตามโหมดที่แต่ละโหมดของ Ford มีรถ Ford ในบรรดาที่เป็นรถ mass แบบนี้รถราคาแบบใน range ราคาเนี่ยนะก็จะมีคู่แข่งอย่าง Pajero Sport Fortuner MU-X นะหรือว่าไอของนิสสันผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็จะมีคู่แข่งประมาณนี้ ซึ่งโหมดเนี่ยรุ่นนี้มีให้นะน่าจะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่มีให้อย่างเช่นโหมดที่ผมบอกว่าเป็นโหมดตัวขับในทะเลทรายโหมดถนนลื่นนะครับ โหมดพวกนี้เวลาใช้เนี่ย เบรกน้ำมันเบรกจะเปลี่ยนไปด้วยนะคุณผู้ชมในแต่ละโหมดนั่นเองนะครับตัวเครื่อง 2,000 ที่เขาผมบอกมาเนี่ยถอยเข้าไปข้างในนะ วิศวกรฟอร์ดเขาออกแบบมาแล้วว่าต้องการให้เครื่องเนี่ยถอยไปในรถให้ลึกที่สุด เพื่อที่จะให้เกิด balance และสมดุลนะครับในของตัวรถเวลาเราขับขี่นั่นเองนะครับ ตัวสายพานเนี่ย บริเวณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะไม่มีตัวสายพานที่โยงมาจากเครื่องและมาโยงมาที่ตัวหม้อน้ำไม่มีนะครับ หมายความว่าพัดลมไฟฟ้าทำงานเองเลย ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ในการทำงานปกติแล้ว ถ้ารถทั่วไปเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเครื่องหมุนปุ๊บจะมีสายพานตัวหนึ่ง มาหมุนกับตัวพัดลมไฟฟ้าทำให้เครื่องเนี่ย ส่งกำลังมาแล้วมาหมุนที่พัดลมไฟฟ้าด้วย ก็คือกินแรงเครื่องอีกอันนี้ก็คือก็ไม่ต้องกินแรงเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวฉีดก็เป็นหัวฉีดแบบ direct injection ให้ด้วยนะครับ ตัวสังเกตดูการวางนะ alternator เนี่ยจะอยู่สูงนะ ประมาณนี้หรือว่าไดชาร์จเนี่ยอยู่สูงมากนะครับ ตัวนี้มีขนาด 250 แอมป์นะคุณผู้ชม ใหญ่ที่สุดเหมือนกันในบรรดาที่เป็นรถประเภทนี้นะครับ ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าใช้แบตเตอรี่ที่เป็น AGM ด้วย 12 โวลต์ 80 แอมป์นะ ค่า CCA ถึง 800 CCA เลยนะ ส่วนมากจะอยู่กันประมาณ 450 550 CCA ประมาณนี้ อันนี้ Ford ให้มา 800 CCA เท่ากับว่ามันจ่ายไฟได้ลึกที่สุดนะ ในบรรดาแบตเตอรี่ แล้วก็ทำให้ไดชาร์จทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ข้อดีของ CCA สูงเนี่ยหมายความว่าเวลาสตาร์ทรถในอุณหภูมิที่มันมีอุณหภูมิที่แบบต่ำนะครับ ติดลบต่ำๆอย่างเงี้ยสตาร์ทติดง่ายเพราะอะไรเพราะว่า Ford เราเนี่ย ประกอบที่นี่นะครับไปขายที่นิวซีแลนด์ขายที่ออสเตรเลีย ซึ่งบ้านเขามันหนาวกว่าเราเยอะมากๆรวมถึงเวียดนามด้วยนะครับเขาก็ใช้ตัวนี้แพลตฟอร์มตัวนี้กันนั่นเองนะครับการวางโซนของ Ford เนี่ยมีหลายคนบอกว่าทำไมแอร์มันเย็นเหลือเกินแน่นอนแหละนะครับที่มันเย็นเพราะว่าการวางโซนโซนร้อนโซนเย็นแยกกันชัดเจนเลยนะบริเวณนี้คือฝั่งที่ร้อนครับเพราะมีเทอร์โบอยู่บริเวณนี้ ส่วนบริเวณโซนเย็นอยู่ตรงนี้ครับก็จะมีตัวท่อแอร์บริเวณนี้ ซึ่งฝั่งนี้มันไม่ร้อนคุณผู้ชม พอไม่ร้อนเนี่ยแล้วประกอบแผงแอร์มันเริ่มเทิมด้วยเนี่ยแผงแอร์ของ Ford ถ้าดูนะ ตั้งแต่บนนี้นะครับ ยาวมาถึงนี่นี่คือแผงแอร์ Ford ทั้งกระจังหน้าเนี่ยคือแผงแอร์หมดเลย ซึ่งมันใหญ่มากทำให้ Ford เนี่ยเป็นรถรุ่นเดียวเลยที่ปรับอุณหภูมิได้ต่ำที่สุดนะ แบบ manual นะครับ 15.5 องศา และมี max กว่า 15 ด้วยหมายความว่าโอ้โหเย็นจะเยือกเลยนะครับส่วนมากจะปรับอยู่ประมาณ 18.5 18 องศาไม่เกินนี้นะสำหรับตัวที่เป็นระบบความเย็นของ Ford นั่นเองนะครับลุยน้ำได้เท่าไหร่นะที่ Ford เคลมว่าอยู่ 80 เซนคันนี้ลุยได้ไม่ถึง 80 ครับ เพราะว่าทำการโหลดลงมาอีก 2 นิ้วนั่นเองเห็นไหมผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณช่วงหัวเข็มขัดผมเนี่ยหรือประมาณสะดือผมประมาณนี้นะนี่คือที่ที่น้ำเข้าแล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดูก็ได้อย่างผมเนี่ยยืนประมาณนี้สูง 173 เซนติเมตรยืนตรงนี้ถ้าสะดือผมเนี่ยน้ำเข้าแล้วนะครับ ไม่ควร ควรจะอยู่ประมาณนี้ อาจจะมาสัก 60-70 เซนได้อยู่นะเพราะว่ารถมันหายไปประมาณ2นิ้วนะครับก็จะประมาณนี้เพราะว่าคันนี้โหลดลงไปเนาะโอเคห้องเครื่องหลายๆคนเคยดูคลิปที่ผมรีวิวมาแล้วนะก็จะประมาณนี้ทีนี้เราจะไปดูในส่วนอื่นกันรถคันนี้รถคันสีเดิมเลยคือสีอะไรคือสีดำนะเนี่ยรถเดิมคือสีดำนะอันนี้ ลูกค้าฉลาดเลือกนะคืออะไรไหมซื้อรถสีดำ wrap สติกเกอร์สีดำไม่ต้องจดทะเบียนใหม่ครับไม่ต้องเปลี่ยนสีใหม่เพราะว่า รถมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับคันนี้ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำด้านนะจะบอกทุกผู้ชมก่อนว่าไอ้สีเนี้ยผมเคยทำไปก่อนหน้านี้น่าจะ2คันแล้วนะครับแล้วมันก็จะเริ่มมีปัญหาทุกคันด้วยเนื่องจากที่ว่าไอ้สีตัวเนี้ยมันเป็นสีที่ wrap ยากที่สุดนะร้านสติกเกอร์ร้าน wrap สีเกลียดที่สุดคือสีที่เป็นสีด้านแบบนี้เพราะว่ามันจะมีความหนาของสติกเกอร์เนี่ยเยอะกว่าสีทั่วไป มีปัญหาไหนบ้างผมบอกแล้วมีปัญหาแน่นอนสำหรับการ wrap สติกเกอร์แบบนี้หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือบริเวณพวกนี้ครับ ชุดพวกนี้ เนี่ยพวกนี้ที่เป็นชุดพลาสติกชุดสเกิร์ตนะครับนะพวกนี้เราเลยจัดการใหม่เลยว่า งั้นไม่ wrap แล้วเราเอาแม่สีสติกเกอร์มาแล้วทำสีใหม่ให้ลูกค้าเลยนี่คือพ่นสีใหม่นะ พ่นสีใหม่เลยให้มันเป็นสีแบบดำด้านทั้งคันนะครับเพื่อที่เราจะไม่ต้องมาเก็บงานอีกแล้วก็จะให้มันหมดปัญหาตรงนี้ไปนะครับเห็นไหมก็คือทำสีเพิ่ม wrap แค่บริเวณนี้เนี่ยบริเวณนี้คือบริเวณที่ wrap เท่านั้นส่วนพวกชุดสเกิร์ตเนี่ยนะสเกิร์ตเวลาที่เราลอกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะชอบมีสีหลุดออกมาก็เลยทำสีใหม่ไปเลยไม่ต้องติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับส่วนตัวไฟหน้านะคุณผู้ชมไฟหน้าก็ทำการ wrap นะโดยการ wrap โดยการใช้ฟิล์มที่ wrap เฉพาะไฟหน้าเท่านั้นนะคุณผู้ชมถ้าไปเอาสติกเกอร์ธรรมดาทั่วไปมา wrap เนี่ยโอเคอาจจะได้สีเหมือนกันแต่ไฟจะ drop ลงนะใครเคยขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมบิ๊กไบค์ที่เขาทำเป็นตาปีศาจอ่ะเคยเห็นป่ะสติกเกอร์อย่างนั้นอ่ะพอเปิดไฟชัดเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์สำหรับไฟหน้าทำให้แสงส่องผ่านได้ 100% นั่นเองนะครับสำหรับไฟตัวนี้สติกเกอร์ตัวนี้เนาะโอเคตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak สิ่งที่มันมีคือนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ข้างนะมีมา6จุด นะครับมีเซ็นเซอร์6จุดนะบริเวณนี้เพิ่มขึ้นมา6จุดแล้วก็มีระบบเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับเรดาร์คือทำงานควบคู่กับระบบเรดาร์เป็น Adaptive Cruise Control นั่นเองนะจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS ที่อยู่บริเวณด้านหน้ากล้องที่เห็นเนี่ยไม่ใช่กล้องบันทึกนะคุณผู้ชมมันเป็นกล้องที่จับแบบสัญญาณนะจับสัญญาณคนเดินข้ามถนนอะไรพวกนี้นะครับก็เพื่อให้ความปลอดภัยเราเวลาขับรถแล้วก็เวลาเราขี่ออกนอกเลนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีระบบดึงเข้ามาให้นะที่เขาเรียกว่า lane keeping กับ lane centering นั่นเองนะเพื่อดึงกลับมาให้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ มาดูเรื่องของตัวล้อยางคันนี้กันบ้างนะ ซื้อรถราคาเกือบ2ล้านนะแต่งไปแน่นอนครับเกือบ 500,000 บาทนะครับใช้ของคุณภาพหมดนะครับโช้คนะเปลี่ยนเป็นตัวท็อป Profender เลย 2.5 นะครับพร้อมปีกนกโหลดลงมานะทั้งหมดเนี่ย2นิ้วนะครับ2นิ้วพอนะครับปีกนกด้วยลูกหมากกันโคลงใส่ให้ครบเรียบร้อยนะนี่ตากล้องนี่ก็พยายามแหย่เข้าไปให้ดูนะครับนะเห็นไม่เห็นก็อีกเรื่องนึงนะ <laughs> นะครับ ยางนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นยางโตโยไซส์275ขอบ20เหมือนเดิมนะหลายๆคนบอกว่านะครับ ล้อเดิมมันก็20อยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมนะครับซึ่งล้อเดิมเนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่ประมาณ7นิ้วนะครับซึ่งพอเราใส่ไปแล้วเราไปใส่ยาง275ใส่ได้ไหมมันใส่ได้แหละแต่มันจะอมยางเยอะไปหน่อยนะมันไม่สวยนะครับก็เลยเปลี่ยนขอบขึ้นมาให้มันเป็นขอบกว้างขนาด10นิ้วแล้วก็ใช้ล้อตัวเนี้ยที่เป็นล้อ flow forming ด้วยนะครับตัวนี้บอกเลยว่ามันมีน้ำหนักเบาขึ้นแล้วก็เปลี่ยนจานเบรกใหม่เป็นขนาด410มิลนะคุณผู้ชมนะใส่เบรกตัว Brembo เป็นตัว 21Z นะลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับนะสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบเป็นสีไหนนะครับซึ่งเบรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะ ที่เราทำให้ลูกค้าส่วนมากลูกค้าเรา ร้อยละ 70% คืออาศัยอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมดนะดังนั้นเราจะไม่อยากให้มีปัญหาตรงนั้นนะครับเราก็เลยหาร้านดีๆนะครับเข้ามาทำที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ให้ได้เบรกดีๆกันไปเลยนะจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีปัญหากันดราม่ากันซึ่งเห็นมีดราม่าเยอะแยะเลยนะครับบอกเลยว่าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เนี่ยขายรถไปอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะใครไม่เชื่อโทรถาม1383 Ford Thailand ได้ว่าโชว์รูมไหนที่ขายเยอะสุดในประเทศไทยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับแล้วเราขายรถพวกนี้เอเวอเรสต์เนี่ยแต่งสุลต่านอย่างเงี้ยเดือนนึงน่ะเราบอกเลยว่าขายเนี่ยมีมากกว่า50คันแน่นอนที่ซื้อจากที่นี่นะไม่ว่าคนที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้นะครับเคยซื้อกับผมไปแล้วหรือเคยซื้อกับน้องๆเซลล์อื่นในโชว์รูมเกษตรพระนครเนี่ยนะครับ ปัญหาที่เจอมีไหมบอกนะบอกเลยว่าเมื่อก่อนอาจจะเจอนะเจอแล้วก็แก้ทุกเคสแต่หลังๆเนี่ยมาเนี่ยช่วงระยะเวลา 5-6 เดือนมาเนี้ยเราไม่เคยเจอปัญหาที่เกิดกับเบรกของลูกค้าแทบจะสักคันนะเพราะว่าร้านเราคัดมาเนี่ยให้มันติดในนี้เราก็คัดมาอย่างดีนะครับไม่ใช่ว่าไปสุ่ม4สุ่ม5เอามาด้วยราคาที่ถูกนู่นนั่นเราไม่เอานะเราต้องเอาราคาที่แพงและมีคุณภาพแล้วก็พร้อมเคลมให้ลูกค้าผมในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วยเนาะไม่ใช่ว่าลูกค้ามีปัญหาลูกค้าอยู่เชียงใหม่บอกขับรถมาที่ร้านผมร้านผมอยู่กรุงเทพนะใครจะมาไม่มีหรอกนะคุณต้องไปเอาสไลด์ไปรับให้ลูกค้าผมหรือไปเคลมให้เรานั่นเองนะครับทีนี้ คันนี้นะครับ มีอะไรเปลี่ยนอีกสังเกตดูดีๆนะ บันไดมันหายไปคุณผู้ชมนะครับบันไดหายไปเพราะว่าคันนี้ลูกค้าให้โหลด2นิ้วนะแต่ว่าใส่บันไดเพิ่มเพราะว่าต้องการให้แบบมันสะดวกสบายเนี่ยไหมเปิดมาปุ๊บเวลาขึ้นไปเหยียบเวลาเดินขึ้นนะครับก็ขึ้นง่ายลงง่ายแล้วมันจะมีไฟแบบนี้ซึ่งบางท่านไม่ชอบลูกค้าบอกว่ามันเป็นไฟลิเกพี่ไม่ชอบอ่ะ Max นะมันเปลี่ยนสีได้ครับมันเปลี่ยนสีได้คือเปลี่ยนจากในแอปก็จะมีแอปให้โหลดแล้วพี่ไปเลือกเอาว่าพี่จะเอาไฟข้างๆเนี่ยเป็นสีอะไรนะสามารถเลือกได้ทุกสีที่ลูกค้าเห็นเนี่ยสีเขียวสีฟ้าอะไรเนี่ยเลือกได้หมดนะเวลาปิดมันก็จะเก็บให้ประมาณนี้นะนี่ครับ เนี่ยเวลาปิดมันเปิดปิดบันไดไฟฟ้าปุ๊บเปิดปุ๊บปิดปุ๊บปิดประมาณนี้นะแล้วก็เลือกสีไฟเองให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับเป็นจานขนาด400นะข้างหน้า410ด้านหลังเป็น400นะครับแล้วก็ใส่ตัวเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มไปด้วยที่เป็นตัวเล็กๆที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะสีเบรกสามารถ custom ได้นะครับปั๊มเบรกนะ Brembo ผ้าเบรกก็เป็น Brembo เซรามิกเหมือนกันนะครับนะตัวจานนะก็มีเลือกลายด้วยนะจะเป็นเซาะร่องหรือจะเป็นแบบจานคาร์บอนนะมีหมดนะอยู่ที่งบประมาณลูกค้านะครับนะชุด 7-8 แสนก็มีเหมือนกันนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างคันนี้ทำไฟเพิ่มครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเราก็มีแนะนำลูกค้าไปแหละนะครับแต่อย่างว่านะ เราคือเซลล์อ่ะเราไม่ใช่เจ้าของเงินนะครับ ถูกไหมครับเราคือเซลล์ เราไม่ใช่เจ้าของเงินเราก็ต้องการให้ลูกค้าได้สิ่งที่ มันดีด้วยแล้วก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับหรือไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางด้วยแต่ว่าลูกค้าเลือกมาก็ตามใจเขานะก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นนะแล้วก็มีตัวไฟตรงนี้นะใช่ไหมอาร์ตจะเป็นไฟเบรกนะเวลาเราเหยียบเบรกขึ้นก็จะมีไฟขึ้นนะครับนะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับบางคนก็ชอบแบบไม่มีไฟเบรกขึ้นมาบางคนก็ชอบอีกแบบนึงก็อยู่ที่ความชอบของใครของมันนะเราก็มีหน้าที่เป็นแค่ที่ปรึกษาการขายนะครับผมไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินลูกค้าผมคือที่ปรึกษาการขายให้ลูกค้านะครับก็ ลูกค้าเลือกเอานะเลือกเอานะมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรมากมายแต่อาจจะไปแยงตาเพื่อนร่วมทางนิดนึงถ้าเป็นรถเก๋งเล็กนะครับตามตูดมันเนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยนะตัวนี้แรปเหมือนกันนี่ไม่มีคำว่าฟอร์เลยเป็นไง มืดตึ๊บ นะครับคันนี้โจทย์คือ Dark นะครับ Dark Vader เน้น Dark เลยแล้วชุดแต่งเป็นชุดแต่ง AKC นะ AKC นะครับนี่ AKC ดูสวยไหมไม่ต้องมีท่อด้วยไม่ต้องมีท่อหลอกอย่างเงี้ยสวยนะครับแล้วก็ท่อจริงอยู่ข้างหลังครับ นะอยู่ข้างหลังบริเวณนี้ที่เป็นท่อจริงนะสวยแบบนี้ นี่ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็คันนี้นะครับ กันสาดไปไหนเนาะไม่มีใช่ไหม ไม่มีกันสาดเพราะอะไรครับเพราะว่าจะบอกอย่างนี้มาดูฝากระโปรงครับรถฟอร์ดเป็นรถที่ ไม่มีฝากระโปรงเหมือนคนอื่นแต่อย่างใดมันจะมีร่องลมบริเวณนี้วิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาปุ๊บพอมันไปโดนกันสาดที่ลูกค้าติดอ่ะมันจะเกิดเสียงขึ้นนะครับ ใครใช้อยู่จริงไม่จริงนะใช้เรนเจอร์ใช้อะไรแล้วติดกันสาดบอกเลยขับเกิน120มีเสียงทุกคันนะครับ ซึ่งควรจะไม่ต้องติดครับนะไม่ต้องติดนะผมแนะนำเลยแต่บางคนเขาบอกว่าต้องติดจริงก็ติดให้นะแต่ผมแนะนำไปแล้วว่ามันไม่ต้องติดนะครับถ้าพี่เชื่อผมพี่ก็ไม่ต้องติดเหมือนคันนี้นะไม่ติดเลยผมบอกเลยว่ามันมีเสียงจริงๆ 100% เลยนะครับแล้วลืมบอกว่า Everest มันมีระบบอะไรอีกนะมันมีระบบถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติแล้วมันมีถอยหลังให้ด้วยแล้วถ้าเราถอยหลังเองเนี่ยแล้วเราลืมเบรกนะครับรถมันจะเบรกให้เราเองนะคุณผู้ชมเช่นผมถอยตรงๆอย่างเงี้ย มันมีรถมาด้านนี้ซึ่งไม่มีใครมองเห็นหรอกนะครับ รถจะเบรกให้เองเลยแล้วบอกว่ามันมีรถมาทางด้านตรงนี้นะครับจะบอกให้เองเลยเนาะสำหรับตัว Everest ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวด้านในกันนิดนึงนะครับด้านในเปิดเข้ามา ความที่บ่งบอกว่าเป็น Wildtrak ก็คือเป็นด้ายสีส้มแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละเห็นไหมเป็นด้ายสีส้มเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้8ทิศทางนะถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด7จุดนะครับที่มีมาให้แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูบนรถนะบนรถเนี่ยที่มันมีมาให้ก็คือส่วนของตัวเกียร์ e-shifter คุณผู้ชม ถ้าเราเห็นตรงนี้เกียร์ e-shifter จะเป็นเกียร์เล็กๆแบบนี้นะครับจะมีปุ่มบวกลบให้ด้วยนะเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะบวกลบเวลาเราขึ้นเขาลงดอยแล้วก็บวกลบเอานะครับทีนี้มาดูเรื่องของตัวหน้าจอกันหน่อยนะตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะแสดงผล10นิ้วเต็มๆเป๊ะๆเลยนะมีบอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์น้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่มีบอกค่ายูโรไฟด้วยว่าต้องเติมเท่าไหร่เมื่อตอนไหนนะครับแต่ว่านี้ผมไม่ได้เลือกแสดงผลมาให้ดูนะครับแล้วการใช้งานของรถรุ่นนี้นะครับ การตั้งค่าทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดคุณผู้ชมนะในรูปรถจะมีการตั้งค่าทุกอย่างเรามาตั้งในนี้นะในระบบของรถยนต์นะครับว่าเราจะตั้งอะไรบ้างนะเนี่ย ที่ปัดน้ำฝนการส่องสว่างระบบล็อกรถกระจกนะระบบล็อกรถปลดล็อกอัตโนมัติไหมล็อกเมื่อผิดพลาด มีเสียงมีอะไรไหมระบบส่องสว่างรถดับไปแล้วจะให้มันดับกี่นาทีไฟหน้า20วินะครับหรือจะให้มันยังไงแล้วมีไฟหน้าที่ไม่แยงตาคืออะไรเราไม่รู้ใช่ไหมเรากดไปดูตัว I ครับไฟหน้าที่ไม่แยงตามันก็จะมีภาพขึ้นมาบอกว่าไฟหน้าที่ไม่แยงตาก็คือว่าเมื่อคุณเปิดใช้งานเนี่ยนะ ให้คุณเปิดใช้ไฟสูงได้โดยปรับลำแสงอัตโนมัติไม่แยงตารถที่วิ่งสวนมาหมายความว่าต่อให้เราวิ่งกลางคืนอยู่แล้วมันยกไฟสูงขึ้นเนี่ยมันจะยกไฟสูงออกไปหาที่อื่นที่ไม่มีรถสวนมานั่นเองนะก็จะมีระบบให้เราเลือกเยอะในของการตั้งค่าของรถยนต์นะครับ ระบบ ทั่วไปแรงดันลมยางก็บ้านเราเป็น PSI ก็ต้อง PSI เนาะนะครับจะได้รู้ว่าลมยางตอนนี้ของฉันเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็สามารถกดปุ่มที่เป็นปุ่ม off road เร่งด่วนได้แล้วคุณผู้ชมกดปุ่มนี้ปุ๊บหน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมจะมีบอกว่าตอนนี้ ข้างหน้าล้อ40อันนี้46 42 2ลูกค้าบอกเฮ้ย ลมยางไม่เท่ากันวะนะเอาลมยางบ้าบอเลยไหมพี่ไม่ใช่ครับรถจะไม่ได้วิ่งครับพี่นะเพิ่งเติมเรายังไม่ได้ทำการเทให้ลูกค้านะครับเนาะก็เลยจะขึ้นมาประมาณนี้นะมีโหมดลงเขาให้นะครับมีโหมดล็อก diff lock หลังไฟฟ้านะเห็นไหมล็อกได้เลยนะครับระบบขับ4ที่ผมชอบมากมันเหมาะกับคนที่ใช้รถแบบไม่ต้องคิดเยอะซื้อไปใช้ไม่ต้องคิดเยอะ ฉันไม่รู้หรอกอะไรคืออะไรฉันไม่รู้ไอ้พวกนี้ลูกค้าบอกฉันไม่รู้ นะ หมุนอย่างเดียวครับพี่ หมุนอย่างเดียวนะครับพี่จะเจอเลยพอหมุนมาข้างหน้าอย่างนี้ปุ๊บตอนนี้ฉันจะวิ่งลงในสวนนะก็เป็นโคลนร่องเลือกโคลนร่องปุ๊บนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นระบบ 4x4 ที่อัตโนมัติโดยไม่ต้องกดอะไรเลยนะ ก็จะขึ้นมาสถานะออฟโรดป่ะ diff lock หลังล็อกให้แล้วกราฟิกเปลี่ยนเป็นสีเขียวทั้งหมดใช่ไหมข้างหน้าขึ้นมานี้ว่าล้อคุณเบี้ยวอยู่นะล้อคุณเบี้ยวทางนู้นนะขึ้นมาอย่างนี้เลือกดูมุมกล้องมุมอะไรได้นะครับ มันมีให้ใช้งานเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้และการใช้งานเนี่ยก็คือแค่หมุนเนี่ยหมุนอย่างเดียวสะดวกสบายเลยนะครับเนี่ยกลับมา2เทสแล้วเพราะว่าเรากลับมาหมดปกตินะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าคุณผู้ชมและไอ้ที่แอร์ที่ผมคุยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันปรับ manual ได้ถึง10 10 15เห็นไหมเราสามารถกด touch screen ก็ได้นะครับ touch อย่างนี้ก็ได้แต่ความเป็นจริงเวลาเราขี่เข้าไปเราไม่โดนหรอกเราต้องมาหมุนตรงนี้เอาเนี่ยหมุนตรงนี้นะหมุนไปลองดูที่สุดเท่าไหร่เนี่ยสุด 15.5 องศาไม่ต่ำกว่า 15 ด้วย แสดงว่ามันต่ำกว่า 15 นะถือว่าเป็นรถที่โคตรเย็นนะเย็นไวด้วยแล้วไฟ ambient light พวกนี้มีให้นะ moonroof ด้านบนหลังคา sunroof moonroof มีให้นะครับนะไฟพวกนี้สามารถปิดได้นะ ambient light เปิดปิดได้หรี่แสงได้บางคนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับนี่นะกดเข้าไปทั่วไปนะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยจะมีไฟเจ้าสว่างเท่าไหร่ผมลองลูดดูนะลูดให้มันสว่างน้อยลงเห็นปะ ไฟค่อยๆสว่างน้อยลงจนถึงดับไปเลยนะครับสามารถปรับค่าแสงเองได้นะหรือเปิดปิดได้นะครับกล้อง360มีให้รอบคันเลย เห็นไหมมีให้รอบคันนะครับขับง่ายสะดวกสบายครับนะ สะดวกสบายเลยสำหรับตัว Everest แล้ว Adaptive Cruise Control ใช้งานง่ายมากแล้วขี่120กดทีเดียวเลยจ้ะ ปึ้ง Adaptive ทำงานแล้วนะ ห่างจากคันหน้าฟอร์ดเขาตั้งมาให้ 3 ขีด ถ้าลูกค้าบอกว่ามันห่างไปพี่ใช้ Brembo อ่ะพี่อยากลองของนะ พี่กดเรื่องนี้เอานะ เห็นไหมมันก็จะระยะห่างจากคันหน้าจะลดลงเรื่อยๆ เหลือ 3 2 1 เอาอะไรเงี้ยนะครับสมมติเราเลือกแล้วว่าเราจะเอาแค่ 2 ขีดพอนะสมมติปิดไปก่อน แล้วขับไปอยู่แล้วเปิดใหม่กดหนึ่งครั้งปึ้ง นะ ทำงานแล้วนะ อยู่ตรงเลข0นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำงานแล้วนะครับ Adaptive Cruise Control ทำงานให้เราแล้วนะ เห็นไหมมันขึ้นคำว่าเซตให้เราเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมแค่นี้เองใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าไม่ชอบเลยคือเวลาขึ้นมาบนรถแล้วมันชอบ อะไรอะเลี้ยวโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวมันไม่ไปอะเราต้องมาคอยกดปิดนะ กดปิดมันนะครับ แต่ถ้าเรากดปิดเนี่ยระบบ Adaptive ใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆก็ปิดไว้ถ้าคิดว่าจะเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะนะก็ปิดไว้นะครับนะจริงๆเปิดไว้ตลอดจะดีกว่าเผื่อเวลาขับแล้วหลับในอะไรพวกนี้นะครับ นะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของระบบเปิดปิดไฟรถทั้งคันเนี่ยนะผมชอบตรงนี้นะมันมีใครเปิดไฟอยู่เราสามารถเปิดปิดได้ทั้งคันโดยกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว มีลูกเปิดไฟด้านหลังปุ๊บนะสมมติลูกเปิดไฟอยู่ด้านหลังอ่ะเรากดทีเดียวปุ๊บมันปิดให้ทั้งคันเลยนะไม่ต้องไปให้ใครมาคอยปิดให้นั่นเองนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะขอจบการรีวิวรถ Ford Everest Wildtrak แต่งสุลต่านคันนี้ไปเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ Max Car168 มากๆนะครับที่ ให้โอกาสเราในการแต่งรถสุลต่านนะคันที่ตัวนี้ผมขายรุ่นนี้ไปนะแล้วแต่งทรงสุลต่านไปเนี่ยมากกว่า50คันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าจบปัญหาทุกคันปาดซุ้มโมซุ้มทำให้อย่างเรียบร้อยใช้งานยาวๆครับนะเพราะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะเราจะไม่ให้เขาแบบว่า เกิดปัญหากับเราแน่นอน 100% นะครับ อยากซื้อรถนะไว้วางใจ Max Car168 โทรมาผมได้ที่ 095-265-0461 เบอร์โทรด้านล่างหรือคลิกลิงก์ Line แอดผมด้านล่างหรือ Line ID ได้ถ้าแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไม่ขึ้นโทรหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ